คุยกันแบบเรียวๆกับหม่ำโต๊ะเดียวอาทิตย์นี้
วันนี้ครับสองท่านครับเป็นคนเกาหลีครับแต่หัวใจคนไทยนะครับพี่ฮงและพี่คิวเทโอป้าครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่บอม
รู้จักกันนานหรือยังเนี่ยฮงกับคิวเทเนี่ย
สักพักแล้วเนาะ
สักพักแล้ว
สักสักพัก
สองสองปีได้เหรอ
สองปี
สักสักพักไม่ใช่สักภาค จังหวัดแรกเป็นจังหวัดไหนจังหวัดแรกอะ
จังหวัดแรกเป็นนครราชสีมาแล้วก็จังหวัดสุดท้ายคือชุมพล
ชุมพร
ใช่ครับชุมพล
พรกับพล
อ๋อชุมพลครับผม
ชุมพร
ชุมพร
พร
พร
พล
พล
ชุมพล
พล
ชุมพล
พี่มันไม่ชอบผมหรอครับ
หม่ำโต๊ะเดียววันอาทิตย์บ่ายสามโมงสี่สิบห้าเจอกัน
ภาษาไทยคำแรกพูดได้คำไหนจำได้ไหม
ตาย
อ้าวไอ้